วันนี้ก็ตรงกันสองวัดนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนร่วมโลกด้วยครับเด้
ทั้งวัด เจริญธรรมนะคะแล้วก็
อพบกับช่องพ่อใหญ่สายยูทูป
แล้วก็วัดบ้านเรานะคะ
พ่อใหญ่สายอบตครับเอ่อมื้อนี้กับมื้อ
ก็ตรงกันก็ไม่เป็นไรนะคะเราอยู่ใกล้ไหนก็ทำตรงนั้นนะคะ
เป็นมื้อดีมื้อวัน ทำบุญฉลองศาลาการเปรียญครับพี่น้องเอ่อมื้อนี้เป็นวันที่
เพราะว่าการทำบุญนั้นอยู่ที่ใจของเรานะคะ ไม่ได้เลือกนะคะ
สิบเก้า
ไม่ได้เลือกสถานที่ไม่ได้เลือกเวลาทำได้ตลอดนะคะอนุไปถ่ายรูปให้เนี่ย
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อครับเด้อ
มาร่วมกันใส่บาตรสวัสดีค่ะคุณพ่อเมื่อคืนนี้เจอพระอาจารย์ที่นี้อยู่วัดอยู่ถามข่าวอยู่ เชิญค่ะเชิญค่ะท่านรองนะคะกับ อ่า ค่ะคุณพ่อสนองกัลยาวงศ์พร้อมครอบครัวนะคะใส่บาตรได้เลยจ้าใส่บาตรได้เลยค่ะร้อยสาธุดังๆสตางค์เต็มกระเป๋า
มื้อนี้ก็มีลงอิ่มบุญลงทานลงอิ่มบุญน้ำเอ่อผู้
ก็ขออนุญาตแจ้ง เจ้าภาพถวายซองนะคะแม่น้อยนะคะรูปที่หนึ่ง
เอ่อใจดีมื้อนี้มา
เป็นตัวแทนแม่น้องแบมแบมนะคะรูปที่หนึ่งสองสามนะคะสาธุบุญค่ะ
เป็น กระเพาะปลาครับพี่น้องนี่เอ่อ
แม่ทรัพย์นะคะแม่ทรัพย์
กินเบิดมื้อละมื้อนี้ครับ
เอาอีก ยี่สิบบาทค่ะ
อืมบรรยากาศครับบรรยากาศภายในบริเวณเอ่อศาลาพี่น้องกำลัง
ร่วมมาร่วมกันสวัสดีจ้ะแม่เอาแม่นะใส่บาตรจ้ะใส่บาตร
ทยอยทยอยมาครับพี่น้องขณะนี้ได้เวลาเจ็ดนาฬิกาเศษๆครับพี่น้องเออนี่บรรยากาศผู้ใส่บาตรใส่ไปครับ
เวลาใส่บาตรท่านเดียวก็ต้องเก้าต้องเก้า เอออย่าฝ่าบาตรใจเย็นบุญบ้านเฮ้าค่ะ
ใส่บาตรก็ใส่ไปละเอ่อโรงครัวแผนกโรงครัวมีหมอลำซิ่งครับพี่น้องมื้อนี้
บุญบ้านเฮ้า รูปที่หนึ่งถึงสามนะคะ อ่า
เอ่อ
ครอบครัวของแม่น้องแบมแบมนะคะรูปที่หนึ่งถึงสามนะคะได้
มหรสพเอ่อมหร มหอนเอ่อมหอนมหอนครับพี่น้องเสพงานมีหมอลำซิ่งเอ่อยาวยาว
อ่า ใช่ ก็ไม่ทราบนะคะ
ทางผู้ด้านหมอลำซิ่ง
ไม่ทราบนะ รูปที่สี่
หานหมอลำซิ่งพี่น้องเตรียมการละคุณ
โยมบากรโยม จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตกะภัตตานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเยวะ มาตาปิใจ เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเกิน
ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยเกยันเตสังโฆชนะโตอายังปัตมะภาโตเทระสาธาตุนาทีอาวาเสสะปาทาวาเสสะนังวิโอนังกาหานังยัตถาสุขังปริภุญชันตุ
ซองปัจจัยพระคุณเจ้านะคะยายน้องแบมแบมนะคะรูปที่หนึ่งถึงรูปที่สามมาหรือยังคะยายน้องแบมแบมค่ะแม่น้อยนะคะตัวแทนนะคะ เอายากหน่อยหรือจะถวายคนเดียวก็ได้นะคะต่อไปค่ะคุณเพชรที่สี่นะคะเรียนเชิญค่ะแม่ไม้และพ่อสายทองหมอยาเก่าค่ะ หนึ่งสองสามเลยค่ะแม่น้อยหนึ่งสองสามแม่น้อยเป็นเจ้าภาพนะคะ หนึ่งสองสามรูปที่สี่คุณเพชรอาศิลารูปที่ห้าแม่น้อยแม่ต้อยนะคะรูปที่หกนะคะแม่ไม้ค่ะรูปที่หกรูปที่เจ็ดพอพงเทพแม่ครูมณีวันค่ะ รูปที่แปดพ่อสำราญสีฟ้าค่ะและรูปที่เก้านะคะคุณธัญพรธนิธนไพศาลค่ะเจ้าภาพขอเรียนเชิญค่ะพ่อรัฐเป็นตัวแทนนะคะ ค่ะเรียนเชิญค่ะพี่สายสร้างภาพให้หน่อยนะคะสาธุบุญ สาธุนะคะ โอ้ทำบุญคุณลูกมาต่อยอดอีกหนึ่งพันบาทค่ะโอเคค่ะวางตรงนี้เลยลูกเออ เปิดฝา คุณลูกมาต่อยอดอีกหนึ่งพันบาทนะคะอนุโมทนาบุญนะคะสาธุนะคะกับเจ้าภาพทุกท่านนะคะที่ร่วมเป็นปัจจัย เรียบร้อยลำเลียงอาหารค่ะเรียบร้อยลำเลียงอาหารเลยนะคะ ช่วงที่พระคุณเจ้าบอลมูก็เลยอนุญาตจากผู้แล้วล่ะกินแล้วได้ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วนะคะ
เดี๋ยว ขอถาดใส่เขาแน่ไม่ใช่
อ๋อทานทานค่ะ
ขอถาดเด้อขอถาดมาใส่